ก็ไม่ได้ตั้งใจจะอัดนะฮะ จะชนะก็จะเอาลงครับ วันนี้เรามาสู้กับแมงมุมในโหมด Heroic ซึ่งโคตรจะยากนะฮะ
เราไม่มีอเล็กทาซ่าเลยนะครับ
สำหรับคนไม่มี deck Freeze Mage อเล็กทาซ่านะฮะ ลองดู
ส่วนใหญ่ที่เขาชนะกันแบบแป๊บเดียวนี่ก็น่าจะใช้ Fiend Mage อเล็กทาซ่า
ทิวสแลม ทิวบล็อก เก็บวูดูไว้ดีกว่า Someone go for the door. 4 2 4 เอาวูดูกับอาเชอร์มายิงมัน
เออเป็นไงมันลงที่อะไรอ่ะ
ว้าวแมงมุมมาแล้ว
เออ คราวนี้มันจะลงไอ้ ตัวกากปะ มีชาร์จปะ ชาร์จ3 4 mana
มานาไม่พอ
ฮิวก่อนไปยิงไปยิงแล้วฮิวอ่ะ
ยิงฮิว
มึงต้องดูว่าตาหน้ามันจะลงที่อะไรแล้วคราวนี้อยู่ที่ดวงแล้วอ่ะ อยู่ที่ดวงแล้วอ่ะ
น่าจะเป็นคอบบ้าหรือเปล่า
มันจะลงที่อะไร
คอบบ้า หรือไดโอ
ถ้ามันลงไอ้หนึ่งหนึ่งแน่ สบายเฮียลงเฉด
ต้องเฉดเดี๋ยวตอนนี้มีกี่ตัว1 2 3 4 5 6 6 ตัวละ
ได้อยู่ได้อยู่มึงต้องรอเฉดตีอ่ะ
เชตตี้เดี๋ยวเอามา
มึงต้องชาร์จ
เอาสไตล์ทุบหน้ามัน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเออมึงเอ้ามึงฮิวทำไมวะ
ทำไม
อ๋อมึงมี Shield Slam เฮียมองไม่ ตาหน้ามึงต้องสร้างลูกมึงต้องฆ่าเฉดแล้วก็สร้างลูกอ่ะ ใช่ปะ
ต้องฆ่าเฉดแล้วก็ฆ่านั้น
มึงถึงจะโอเค
จะทำได้ไงวะเนี่ย
ทำได้มี Wolf Rider ไงครับ
วูฟไรเดอร์แล้ว
ไอเฉดมันตีอยู่แล้วมึงก็เอา Wolf Rider ฆ่าเฉดแล้วมึงก็ อ๋อ mana ไม่พอไอ้เหี้ย
นั่นไง <laughs> บอกแล้วว่ามันจะทำได้ยังไง
กูเลยบอกให้มึงอย่า Shield Slam ตามเมื่อกี้ไง อ๋อมีชาร์จ
เฮ้ยได้เว้ยโอ้โหดวงดีมาก
โอ้โห เออคราวนี้มึงได้ละไหวละไหวละไหวละ
ท็อปเด็กว่ะ ท็อปเด็กบูเกล
ไปอยู่คราวนี้มันมี1 2 3 4 5 6 7 7 damage
1 2 3 7 damage ตอนนี้เรามี
มึงฮิวได้
3 4 5 6 7โอเค
โอ้7พอดี
เดี๋ยวรอวูดูอีกตัวหนึ่งก็จะหิวได้8
แต่ว่า มึงต้องเหลือ mana ไว้ทำ damage มันด้วยไง
ก็ดองไว้ก่อนช่วงนี้ดองเลือดไว้ก่อน
เขามี Fiery War Axe ว่ะ ดีเลยเนี่ย ลง Fiery War Axe ตีห้ามัน
ใช้ เรียกแอ
เอ๊ะ Mortal Strike มันล่องเลือดต่ำกว่าเท่าไหร่วะ
ต่ำกว่า12
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเราค่อยซัดมอทอไปเรื่อยๆ
มัน62 12 damage ว่ามึงจะมี damage ไม่พอมันเนี่ย
ทุบเอาทุบเอาเหี้ย ต้องรอลุ้นว่ะ
ต้องให้ได้ weapon หนึ่งอะ อยู่ที่ weapon วะเพราะมึงต้อง heal ทุกตาไม่งั้นมึงก็ไม่ไหวฮะ
<laughs>
7 7 damage heal 3 4 5 6 7 มึงก็
อาจจะต้องปล่อยบาง
heal 7
turn เพื่อใช้ เอ้ย turn หน้าใช้ mortal ได้นี่หว่า
มึงก็ให้มันเข้าทีละ2ก็ได้นะ ไม่มึงก็ heal รัวๆให้แบบ heal 6
เดี๋ยว 3 4
heal 6มึงต้องรอ
turn นี้ใช้ mortal ได้ใช้ไปก่อนแล้ว
ใช่แล้วก็ฮิวแต่คราวนี้มึงจะ เกาะไม่ได้มึงต้องรอให้มึงได้วูดูอีกตัวหนึ่งอ่ะ ไม่ใช่วูดูไอตัวเอิร์ดิงฟาเซีย มึงจะได้
พอเสียแล้วจะได้บวกหนึ่งบวกหนึ่งทุก
มากกว่า
turn
เออ
น่าจะยอมเสียนิดนึง ใช้ mortal อีกรอบแล้วกัน โอ้โห เพราะ burn การ์ดด้วยแหละไม่งั้นมันจะล้น โอ้เกือบเกือบเกือบ
อืม
<laughs> เดี๋ยวเลือดเกิน turn หน้าใช้นี้ได้เฮียวเลย
มันน่ารำคาญจริงๆเล่นกับเคียนี่
มีอย่างที่ไหนเอาขึ้นมือ turn ละ2โคตรเหี้ย
ไม่ขึ้น turn ละ3ก็ขึ้น turn ละ1เนี่ย
การไรประโยชน์
ทุบหน้ามัน
อ้าวมันล้นว่ะ มือมันล้น
มันล้นตั้งนานแล้ว
ล้นนานแล้ว มันมีการน้อยกว่าเราใบหนึ่ง
ก็มันเริ่มก่อนไงสัตว์
<laughs> โอ
เออไป้รีวาย
โชคดีเว้ย
เฮ้ยเหมือนจะไหวเนี่ย เออ
แล้วยังมีชาร์จเอาไว้ damage ปิดท้ายด้วย เคียต้องให้เออร์ลิงฟาเซียมา ด่วนๆเลยวะ
ไม่งั้นมึงไม่รอดแน่ไอ้เนี่ย
ต้องบายทาง
ไปทามหาไอ้พอนอีกใช่ไหม
เออ หา weapon กับเออร์ลิงฟาเซีย เรายังมี weapon นั่นใหญ่เราอยู่นี่หว่า
ถ้ามึงอยาก burn การ์ด มึงเอาไอ้เอาไม่ได้นี่หว่าไอ้เหี้ยไพ่กระจอก
สวยละ
หา weapon อะหาไพ่ที่ใช้ได้มา
อยากให้พวกนี้มันลงไปแล้วตัวแตกสลายไปเลย
Give
เหี้ยน่ะ
mana Give mana เฮียแม่ง ไพ่แม่ง burn ไปกี่ใบแล้ววะ เป็น10ใบอะ กด fast forward ได้นี่กูกดแล้วเนี่ย
เออว่ะที่จริงเราน่าจะเอาชาร์จมาว่ะเพราะมันสามารถตีตัวนี้ได้ burn การ์ดทิ้ง
เออชาร์จหมูใช่ปะหมูใช่ปะ เอาหมูมา
Heroic Strike Nice
ไปใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่กดโล่ด้วย เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนนะ4 5 6 7
เธอหน้าได้ปะ
4 5 6 7 8ไม่ได้8
8
8 8 9 10มี10 damage อะตอนเนี้ย ตอนนี้มี10 damage ด้วย
เออน่าจะสำเร็จอยู่นะ อีกสัก turn หนึ่งยื้ออีกสัก turn
ถ้ามีชาร์จอีกตัวหนึ่งได้อะถ้ามีชาร์จไอ้3 3 1มามึงชนะเลยเนี่ย
ต้องให้อาวุธออกว่ะ turn นี้ หรือไม่ก็ชาร์จใช่ไหม
ไม่มึงแค่มีชาร์จ3 1 มามึงได้เลยชาร์จ3 1มาได้เลย วูฟไรเดอร์
เล่นมาประมาณ10กว่ารอบครับ
ไม่ได้วะฮิวไปก่อนฮิวไปก่อนเฮีย มีไพ่ burn ทิ้งไหมเนี่ยไม่มีด้วยเฮียแย่ละ <laughs> ถ้ามึงได้วูฟไรเดอร์ตาหน้านะมึง โอ้
หรือว่าเราจะเสี่ยงเอานี้ชาร์จลงไปเลย
ไม่4
เรายังยื้อได้อยู่นะปะ
อย่าเพิ่งดูก่อน 4 5 6
นี่ไง ปุ๊บแล้วถ้ามัน face เรา
มัน
เออมันจะลงตัวทอนนะดิ
จะไม่เฟสมันจะแลกอยู่แล้วมันจะโละอยู่แล้ว
เออวะ
เดี๋ยวก่อน4 8 9 10 10 damage
หนึ่งสองสามสี่
10 damage เฮ้ยได้เนี่ยไอ้พึ่งนะ
ห้าหก
10 damage ได้เพราะว่ามันต้องแลกกี่ตัวมึงนับดูดิ1 1 ไอ้
แล้วถ้ามันลงกลัวแต่มัน จะลงทอนมาอะดิ
Token Elite
เพราะว่า
ว่ามึงเอา safe safe ดีกว่า safe safe ดีกว่า end turn ไป
อืม
safe safe ดีกว่าต้องเล่นใหม่เฮียเงือบแดกอีก
การ์ดเกือบเกินอะ
มึงต้องให้ได้แล้วอ่ะให้ได้ชาร์จแล้วอ่ะ
อินเนอร์เลดก็ได้อะไร
ต้องให้ได้ชาร์จแล้วอ่ะ
ต้องให้ชาร์จเหลืออาวุธอะ
ไม่ก็อาวุธอ่ะเออ ตอนนี้อาวุธมึงเหลือใบเดียวด้วยนะ
อะไรวะ โอ้
อ้าวลิงฟาเซียมา ใช้ได้อยู่นี่
โอเคเราก็บวก1ทุก turn
ไอ้เฮียไพ่ต่อไปนี่ไพ่ชี้ชะตาเลยถ้ามึงไม่ได้ชาร์จ นี่มึงแบบเตรียมเงิบเลย ต้องเสี่ยงแล้วอะถ้ามึงไม่ได้ชาร์จอะมึงต้องเสี่ยงอะ มึงต้องลงไพ่ในมือทุกตัวที่มึงมีลงแม่งไปให้หมดอะ
<laughs> ไม่งั้นไพ่มันจะเกินละ ลงไปแล้วดูว่ามันจะเทรดยังไงนะ
แล้วก็ต้องเสี่ยงดวงเอา
อู้ ลิโต้เปล่า8
เฮ้ยเออว่ะ
9 10 11 12โอ้1 damage
โอ้โหขาดหนึ่งเหรอ แต่มึงไม่เหลือไพ่ให้จั่วแล้วนะมึงไม่เหลือไพ่ให้จั่วแล้วนะ
แต่ก็ต้องเสี่ยงว่ะ แต่ก็ต้องฮิวก่อนนะฮิวก่อนแล้วกัน เราค่อยชาร์จ
แต่มึงมาจั่วไม่ได้แล้วนะ
เราค่อย
มึงลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลยลงวูดูไปเลยเชื่อกูลงวูดูไปเลยเพราะมึงจั่วได้ชาร์จอยู่แล้ว
ลง
มึงลงแม่งไปให้หมดเลยยิงหน้าเลยกูว่านะยังไงมึงก็ต้องจั่วให้ได้อยู่แล้วอ่ะ กูว่ามึงลงตัวนั้นไม่ดีมึงลงตัวนั้นไม่ดีเฮ้ย
ไม่ดีอ่ะ กูว่าจะอันนี้แล้วก็
มันมีมึง สามเหรอ
อินเนอร์เลด หรือจะเอา
เอาดิเอาดิ
อาร์เชอร์
ลองดิ ยังไงมึงก็ต้อง inner rage นะ inner rage ไป7มันเคลียร์ได้อยู่ตาหน้ามึงต้องได้ชาร์จไม่ก็อาวุธไม่งั้นมึงแพ้อะเอางี้ดีกว่า
เฮ้ยมันเริ่มใช้การแล้ววะ
เฮ้ยไม่ได้นี่ไม่ต้องก็ได้นี่หว่ามึงได้แล้วว่ะมึงชนะแล้วว่ะ
เฮ้ย มันเทรดหรือเปล่าเอ้าเฮ้ย
มึงชนะแล้ว
มันนี้ว่ะโอ
อ๋อมันโง่มันโง
้ มัน่โง่อ่ะ
มึงชนะแล้ว
เย่
ลงเนี่ย Arcane Golem ไปแล้วก็ลงชาร์จชนะ
โอ้ยอีห่า 3-1กว่าจะว่า
โอ้ไรเดอร์มาพอดี
รอตั้งนานโอ้ในที่สุดครับ
ชนะแล้วครับแมงมุม
ก็เดี๋ยวมี list ให้ดูตรงด้านขวาครับก็ดูเอาว่ามีการอะไรบ้างถ้าใครเล่นแล้วไม่ชนะก็ลองใช้ deck นี้ดู
เป็นไงครับกูมาครั้งเดียวชนะเลยครับ
เผื่อจะชนะ โอเค ครับเจอกันนะครับครั้งหน้าสวัสดีครับ
Easy Game ครับ